โอ้โหสวยงามครับผม โอ้โหเพิ่งจะได้ครับ สั้นป้อมทีเดียว ตัวแรกว่าวนะครับ ตัวนี้ได้แล้วนะครับ1ตัว สวัสดีครับ พบกันอีกแล้วนะครับผมกับช่อง Kao Kabal Gang ของเรานะครับ วันนี้มาหมายเดิมครับผมไม่หลังจากที่ไม่ได้มานานนะครับ นี่น้ำสวยงามทีเดียว เมื่อคราวที่แล้วก็ได้สวายไปตัวหนึ่งนะครับผม เดี๋ยวไปดูกันนะครับ ได้ปลาเยอะอยู่นะครับ นางเอกมาอีกแล้วครับปลาแล้ววะ เฮ้ยเอาเลย ตะเพียนมาอีกแล้วครับ โอ้ย3สายพันธุ์เชี่ยตัวใหญ่ด้วยเฮ้ยมาได้ไงวะ <laughs> นี่ครับอุ้ยตะเพียนไซส์ดีตัวเมียด้วย เฮ้ สวยงามสวยงาม
ไม่ได้เจอนานแล้วนะพวกตะเพียนหางแดงพวกเนี้ย
มันอยู่คนเดียวครับโอ
ได้แค่เนี้ย้ ใส่
บรรยากาศก็ใช้ได้ครับลมแรงชิบหายแล้วฝนก็ตกพรำๆนะครับ วันนี้เราตกกันท่ามกลางพายุเลยทีเดียว ของผมยังไม่แดกสักตัวเลย นายเอกมานี่หลายแล้วครับหลายตัวแล้วหางแดงวันนี้เยอะมาก ไม่แข่งกูได้สวายตัวเดียวกูก็จบแล้ว โอ้โห
สวย
มันอยู่คนเดียวเลยครับ มันหิวมันเหรอมันแดงหมดแหละนี่ครับมาอีกตัวครับโอ้โหหล่ออยู่คนเดียวเลย มันท้าผมนับแต้มด้วยนะครับวันนี้
สู้
นี่ขี้เกียจสู้นะครับผม เราเป้าไปใหญ่ครับแม่งนานๆแดกทีครับ
เฮ้ยผมไม่ใหญ่นี่หว่า ไหนวะ
มาครับมาครับมันมาแล้วตัวดีใช้ได้โอ้โห
โดนสว่างด้วยก็เลยใหญ่ ติดสว่างด้วย
หมูนะเอกพานหางแดงครับเอาอีกแล้ว
ไม่ผมไปไหนวะ
ทำไมยอมกลับบ้านไง เอกได้ปลาใหญ่ครับผม ไอ้เฮียสวิงยังไม่ได้ประกอบด้วย นี่ครับโอ้โหใสดีใสดี
ตัวเล็กด้วยนะ
นี่ครับผมที่ขึ้นเรา พนุ่มลบหน่อยพนุ่มน้อย ดูครับโอ้โหดูคันครับ อีกมือนึงถ่ายอีกมือนึงนี่ก็ลำบากหน่อยครับเฮียตะโกมาข้างในว่ะ
จุ่มเลยพี่จุ่มเลยจุ่มเลยเดี๋ยวลากเข้าเอง
ไม่ได้จุ่มไม่ได้ เล่นก่อนเล่นก่อนโอ้โห แวบ โอ้โหอ่ะถือไปด้วยเลย โอ้โห ไซส์ใหญ่ไซส์ใหญ่ ไซส์ใหญ่ ไซส์ใหญ่
อ๋อ ตัวที่9แล้วครับวันนี้
แต่ไซส์ใหญ่ในรอบเดือน <laughs> สำหรับท่านี้ครับตะโกกมาแล้วครับโอ้โห
เฮ้ยเฟิร์นกลับไปแล้วอ่ะโอ้โห
โด นั่นแหละมันอีกไม่เห็นไม่เห็นไม่เห็น
ย้อนแสงเปล่า
ไม่ย้อนกล้องปุดสวย
ครับเฟดครับ
โอ้โหสวยงามครับผม นี่ครับผลงานครับโอ้โหเพิ่งจะได้ครับ สั้นป้อมทีเดียว โอ้ประมาณ2 โลได้2 โล2 โลกว่า โหดิ้นใหญ่เลย นี่ครับเดี๋ยวไว้แน่ เทียบกับนิ้วตีนอีกอันนี้ครับนี่เทียบกับมือเลยใหญ่อยู่นะครับประมาณ2 โลหูอ้วนตักเลย
โอ้พระเจ้าจอร์จ
โอ้โห สวยครับสวยสวยสวย
มันยอดมาก
เหยื่อนี้เป็นปลาท่องโกนะครับผม เห็นไหมครับแน่ วันนี้ก็มาครับมากับ น้าบอยเดอะมอครับแล้วก็มีลุงแดงพาหลานมาเดินเล่นนะครับ แน่ ลุงแดงครับผมพักนี้ภารกิจยิ่งใหญ่ครับเลี้ยงหลานมันก็มีเวลาตกนะครับผม นี่ก็น้าบอย2 คนครับคนละ3 คันเนี่ย ผมตีพิซซ่าไปนะครับแล้วก็มีไส้เดือนด้วยไม้หนึ่ง ลองลุ้นดูครับว่ามันจะกินหรือเปล่า แต่ลาคนเยอะครับ นี่ก็มีลุงวิทย์นั่งรอลูกค้าอยู่ครับผม
รอตั้งครึ่งค่อนชั่วโมงไม่มีคนเลยเนี่ย
โฟร์แมนนะครับใส่หมวกอย่างดีเลยทีเดียว มาลุ้นกันดูครับน้าเอกก็ว่าจะมาประมาณเกือบเที่ยงครับ ตอนนี้ก็4 โมงแล้วครับ ไม่รู้มันจะกินหรือเปล่านะครับผม 4 โมง ครึ่งนะครับ4 โมงครึ่งแล้วยังนิ่งนะครับผมปลายังไม่แหลกเลย ไม่ตอดไม่แตดเลยนะครับผม วันนี้เหยื่อก็หลากหลายอยู่ครับน้าบอยก็มีตะกร้อด้วย มีหมูยอมีไส้เดือนครับ ของผมก็พิซซ่า2ไม้ครับแล้วก็ไส้เดือน1ไม้ ก็ยังไม่กินนะครับมันก็มีขึ้นอยู่แต่ขึ้นไม่เยอะนะครับสวาย น้ำก็แดงสวยงามทีแต่ว่ายังไหล2ทางอยู่นะครับยังไม่ไหลทางเดียว ก็มาลุ้นกันดูครับวันนี้ ดูครับสวยงามครับผักก็น้อยสวยจริงๆ เที่ยงแล้วนะครับผม กี้ก็ว่าวไปตัวแล้วก็ไอ้หวายแดก ว่าวไปแล้วตอนนี้ได้สายยูมาตัวนะครับไม่ว่าวแล้ววันนี้ยังไงก็ได้ปลานะครับ ตอนนี้น้ำเริ่มเบาๆแล้วนะครับผมนายเอกก็ยังไม่โผล่เลย ปลาก็ว่าวไปแล้วไม่รู้จะกินอีกหรือเปล่าเสียดายมาก มาลุ้นกันดูครับวันนี้ ลุงแดงเราก็มาแล้วครับส่งหลานเสร็จแล้ว เอาหลานกลับบ้านแล้วก็มานั่งเล่นแล้วเดี๋ยวว่าจะไปวัดตำหนักเหนือนะครับ ผมก็เดี๋ยวรอดูสักพักหนึ่งอาจจะไปเหมือนกัน ต้องรอลุ้นกันดูครับ โอ้โห มาแล้วครับตัวแรกว่าวนะครับ
Bigหวาย
ตัวนี้ได้แล้วนะครับ1ตัว
แม่งโคตรใหญ่
แดกลึกด้วยโอ้โหบ้านเดี๋ยวนี้แม่งไซส์นี้นั้นเลยอะช็อตเลยอะ
อ้วนปักเลยพี่
อ้วนปากเลย
นี่ปลากินคันน้ำหล่นน้
โอเคเดี๋ยวไม่จะปิดเดี๋ยวครับเดี๋ยวแป๊บบอยไปปลดไอ้นี่
หล่นน้ำเลยพี่
นู่นก็แดกครับนู่นก็แดกโอ้โห ตะเพียน
อันนี้ล็อกไว้แล้วนะ
ไปเลยไปข้างบนเลย
ไอ้ตัวเนี้ย4 โลน่าจะได้
ได้
นะ
ช็อตเลยอ่ะเห็นป่ะแม่งไซส์อย่างนี้ทั้งนั้นเลยช็อตเลยอ่ะ
เออ
ไปนู่นไปข้างหน้า
ไอ้ตัวที่ว่าวเมื่อกี้ก็คงไซส์นี้
ไซส์นี้แหละมันแดกเบานะ
เออ
มีการร้อยเชือกร้อยเหงือก
นี่ครับผมโอ้โหไม่ธรรมดาโอ้โห อย่ามาชี้ไม่ดีไม่ดี
ปลาชี้หน้า
นี่ครับโอ้โห
ลองตัดแล้วแม่งหักเลย
ครบองค์ประชุมครับวันนี้นี่ลุงประหลัดก็มาแล้วนะครับ ครบแล้วน้าบอยก็มาแล้วครบแล้วครับ กระบี่มือหนึ่งเรานี่ช่วงนี้ไปทำงานนะครับผมเลยไม่ได้เจอตัว
ตีกุ้งหรือเปล่าได้แล้วตัว
ติดเข้าต่อ
หย่อนตรงนี้ไปนู้นได้ไงวะ
เฮ้ยไส้เดือนนะมีตีกุ้งเอาไส้เดือนนั่นน่ะ ได้อยู่ ตอนนี้น้ำก็เบาๆนะครับจะบ่ายโมงแล้ว
เนี่ยข้างหน้า นั่นเนี่ย
จะบ่ายเลยเนี่ยไหวเลย
รู้ได้ไงวะเนี่ย
ไว
บายแล้ว
นี่ครับนายเอกได้แล้วครับตัวหนึ่งโอ้โหเฮียแน่นปัก วันนี้สุดหล่อเรายังไม่มีตัวนะครับผม ยังรอลุ้นอยู่
ขาประจำขาประจำ
บ่าย2 โมงแล้วนะครับผมปลาก็นิ่งแล้วครับน้ำก็ตายแล้ว สนิทเลย วันนี้น้ำในไม่ฮิตนะครับนายเอกเราวันนี้ได้ตะเพียนมาตัวแล้วก็เงียบเลยนะครับไม่ไหล
บ่ายสองแล้วเหรอ
บ่าย2แล้ว เดี๋ยวลุงประหลัดต้องลุงแดงก็ต้องไปรับหลานแล้วครับ ภารกิจจะจบแล้ว นิ่งครับตอนนี้ปลาไม่แดกเลยนะครับนิ่งเลย
ผมว่ากินเหรอ
น้าบอยแล้วก็มาวันนี้2บอยเจอกันแล้วนะครับนี่
มาตามใครสาราแล้ว
บอยเดอะมอลล์กับบอยยิงครับบอยยิงปลาครับ วันนี้บอยปลากายครับนี่โอ้โห วันนี้มาเล่นปลากายอีกแล้ว
ปลาซิวหาไม่เจอเลยนะ
ลุ้นกันดูครับประมาณสัก3 โมง 4 โมงกลับแล้วครับผมอีก2 ชั่วโมงกลับแล้ว
ตกไปปลาปลาดุก
นิ่งยาวเลยนะครับผมนี่ก็บ่าย 3แล้ว เงียบสนิทครับผมน้ำตายครับน้ำไม่ไหลเลย นะบอยแล้วก็เปลี่ยนจังเลยนะครับเหยื่อ ปลาไม่ขยับเลยครับยังอยู่เท่าเดิมอยู่เลย เนี่ย แล้วก็ไอตัวใหญ่ตัวหนึ่งนะครับนี่มา4 โลได้ ไม่หนีครับ4 โล เนี่ยเห็นไหมเอ่ยเห็นหัวไหม เดี๋ยวค่อยมาดูกันอีกทีครับเนี่ยตัวนี้โอ้โหใช้ได้ เก็บหมดแล้วนะครับผม4 โมงกว่าแล้ว ก็เหลือน้าบอยบอยสไนเปอร์ยังตกอยู่นะครับผม ตกเล่นๆลุงประหลาดก็นั่งรอเวลาครับ
กลับแล้ว
อย่างผมเก็บหมดแล้วน้าองค์น้าเอกเนาะ
ตามรอใครรอนะแม่
น้าองค์น้าเอกก็เก็บหมดแล้วนะครับเรามาดูปลาวันนี้กันนะครับ เอาเฮ้ยนายแบบไปไหนมายกปลาดิ เร็วในแบบในแบบ นี่ครับผม ก็มีสายยูตัวหนึ่ง
โอ้โห
หางแดง3
หางแดงพี่บอยนี่สามเลยเนี่ย
ปลานิลไอปลาตะเพียนตัวหนึ่งนะครับผม แน่
ตัวไม่ใหญ่
เดี๋ยวเรามาดู big กันนะครับผมเดี๋ยวให้เก็บตัวเล็กก่อน
เดี๋ยวคราวหน้าได้ปลามาให้พี่บอยชดเชย
โน้นตัวโน้นไปยกมา ในแบบ
บอยถ่ายนี่เลยลง
เร็วในแบบแล้วยกก่อนยกก่อน
ถ่ายลงไลน์เลย
ยกก่อนยกโชว์ แน่ วันนี้ก็ แดก 2นะครับเบ้าไป1จับหางนี่จับหางมือหนึ่งได้สวยๆ
โอ้ ย เปื้อนเดี๋ยวมือเปื้อน
แน่โอ้โหแม่งสะบัดระวังนะแม่งแหวงบับเลยนะ แน่โอ้โห มันดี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 นี่ มัน แน่ ไม่ต่ำกว่า4นะครับตัวนี้ช็อตเลยทีเดียว จะดูท้องครับ
ถ่ายภาพนิ่งให้ด้วยลงลายด้วย
ท้องแม่งแน่นเลยนะครับโอ้โห
ถ่ายภาพนิ่งลงลายด้วย
นี่นะครับผม
จะเก็บรูปโปรไฟล์
เฮ้ยอย่างงี้พี่บอยอย่างงี้มันดูเล็ก
แน่ โอเคคลิปนี้ก็มีแค่นี้นะครับผม แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าอย่าลืมกดไลค์กด
ต้องยืด
ก่อนเดี๋ยวจะภาพเจอภาพนิ่งภาพหนึ่ง
Subscribe นะครับผม แล้วก็อย่าลืมนะครับผมช่วยกันแชร์ไปเยอะนะครับ
ภาพนิ่งอ่ะภาพนิ่ง
ว่ายังมีช่องนี้อยู่นะครับผม
ภาพนิ่ง
โอ้โห
ลงภาพนิ่งให้ด้วย
อีกทีนะครับผม โอเคแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าครับผม
โอ้ยเหี้ยโคตรใหญ่เลยพี่ตัวเบ้อเร่อเลยอะ
สวัสดีครับ
ภาพนิ่งไว้นะภาพนิ่ง